สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่ ตำบลหนองเต่า บ้านหมี่บ้านลาดนะครับ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์ นี่เป็นเสียงจากวัดบ้านลาด ที่ เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนงานบุญงานพระป่าสามัคคีนะครับ ความตั้งใจของครอบครัวถิ่นธรณี ตานูยายสังวาน โดยมีลูกหลาน มาพร้อมกันเพื่อจะทำบุญทอดพระป่าสามัคคี ให้เกิดเป็นสิริมงคลกับ พ่อแม่พี่น้องและ ตำบล หนองเต่า อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะครับ โดยกำหนดการในการทำบุญทอดพระป่าสามัคคีนะครับ ขอกราบเรียนถึงงานบุญงานสำคัญวันนี้นะครับ ทางครอบครัวลูกหลานนะครับ ครอบครัวกุลวัฒโนไทยนะครับ โดยคุณแม่จันยากุลวัฒโนไทยนะครับ พร้อมด้วย พ่อแม่พี่น้องเครือญาตินะครับ ลูกๆหลานๆก็ รวมพลังกันนะครับ วันนี้จะมีการจัดทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นหมู ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของณจิต ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือณจิตตั้งอยู่ที่บ้านของตานูยายสังวานนะครับ ขณะนี้ขอกราบเรียนเชิญ คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับ คุณพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ตำบลหนองเต่าบ้านหมี่ ไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นน้ำใส ที่บ้านของตานูยายสังวาน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือณจิตนะครับ โดยท่านสามารถไปรับประทานไปรับไปทานที่บ้านก็ได้ หรือจะรับประทานที่ที่บ้านก็ได้ที่ร้านของณจิตก็ได้ ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ โดยตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยน่ารับประทานมากครับ ได้จัดทำโรงทานเสร็จแล้วนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ทุกครอบครัวทุกบ้าน คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุง คุณป้า คุณตาคุณยาย ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ รวมถึง ทุกท่านเลยพี่น้องของบ้านลาดแห่งนี้นะครับ เดินทางไปรับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใสนะครับได้เลย จะรับไปทานที่บ้านก็ได้ หรือจะทานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของน้าจิตก็ได้ตอนนี้นะครับ โดยโรงทานตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นน้ำใสนะครับ ส่วนในเวลาบ่ายสามโมงของวันนี้นะครับ บ่ายสามโมงนะครับ ก็ ท่านรบกวนนะครับเดินไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของน้าจิตอีกรอบนะครับเพราะเราจะมีโรงทานไก่ย่างนะครับเป็นไก่ย่างสมุนไพรไก่ย่างหมักเครื่อง อย่างดีเลยนะครับเรียกว่าไก่ย่างแดงนะครับนะครับย่างอยู่หน้าบ้านหอมๆเลยนะครับอยากจะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปร่วมรับประทานนะครับได้มีการจัดทำโรงทานที่บ้านของตานู ยายสังวานนะครับนำโดยลูกหลานของตานูและยายสังวานครอบครัว กุลวัฒโนไทยคุณแม่จันยากุลวัฒโนไทยนะครับพี่ไก่ไก่วันกุลวัฒโนไทยและครอบครัวพี่แหม่มวชิรากุลวัฒโนไทยนะครับแล้วก็ ลูกลูกชายคนเล็กนะฮะไกรวิทย์กุลวัฒโนไทยนะครับ
สองสาม ไป ไปหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ
นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เราเป็นปฐมฤกษ์มานะถุงด้วยด้วย
มีความสุขคนเดียวนะครับเป็นเงงๆครับ
ป้าขายคุณป้า อวยพรให้
ไปถ่ายพี่เก่งทำข้าวต้มมัด